กลับสู่ทุกท่านด้วยกันนะครับ อยู่ผมเอง AutoPHG นะครับซึ่งในวันนี้เนี่ยเราก็จะมาสอนรับของฟรีกันอีกเช่นเคยนั่นเองนะครับนะซึ่งของฟรีในวันนี้เนี่ยก็จะมาจาก Event Vans World นั่นเองนะครับ ซึ่งของฟรีอันแรกเนี่ยก็จะเป็นแบบกระเป๋าอันนึงนั่นเองนะครับนะซึ่งผม <laughs> สอนไม่ทันแต่ผมกดรับไปแล้วแหละแต่คือมันแบบรีอะไรเงี้ยคือของฟรีในกิจกรรมอีเวนต์นี้เนี่ยมันจะรีทุกๆ1วันหรือ24ชั่วโมงนั่นเองนะขอโทษกันนะที่สอนไม่ทันอะไรอย่างเงี้ยนะ ผมก็เพิ่งรู้นั่นแหละว่ามันมีแบบการรีของด้วย <laughs> นั่นเองนะคุณก็กดรับไปนั่นเองนะเป็นแว่นตานี้เลยนะเดี๋ยวผมขอปรับกราฟิกเต็มแล้วนี่หว่า นั่นเองนะครับ นี่เลยนะครับของจะรีทุกๆประมาณ24ชั่วโมงนั่นเองนะตอนนี้ก็บ่าย 2แล้วก็หมายความว่าในประเทศไทยเราเนี่ยก็จะรีทุกๆประมาณบ่าย 2มั้งนะครับนั่นเองนะครับนะผมก็ เช้าผมก็เพิ่งกดรับกระเป๋าไปผมเข้าไปอีกไอดีนึงเพื่อจะกดรับอีกแม่งเปลี่ยนอีกแล้วมันเปลี่ยนนะครับอ๋อโอเคนะครับนะก็ขออภัยด้วยครับที่สอนไม่ทันนะครับก็สำหรับที่ผมขอลาก่อนนะครับสวัสดีครับ อ๋อแต่ผมลืมบอกอีกอย่างหนึ่งนั่นเองนะครับนะก็ถ้าใครอยากแบบตามอีเวนต์หลายๆอีเวนต์ทันเนี่ยก็สามารถไปติดตามได้ที่ช่องCorner 3D หรือไม่ก็ช่องที่คินนี่คุงนั่นเองนะครับนะหลายคนอาจจะรู้จักคินนี่คุงจากดราม่า TC นั่นเองนะครับนะแต่ตอนนี้เขาแบบ หลังจากเลิกทำช่องมา1ปีเขาก็กลับมาแล้วเสียงพี่เขาหล่อมากเลยนะครับ นั่นเองนะผมก็จะมาบอกอะไรแค่นี้นั่นเองนะเพราะว่าผมไม่ค่อยแบบสอนทำอีเวนต์อะไรพวกนี้แล้วไง ก็ไม่ค่อยมีเวลาว่างอะไรพวกนี้นั่นเองนะก็เดี๋ยวไปจริงๆละบาย